สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงานPOSPOSจะมาสาธิตวิธีการแก้ปัญหานะครับผมเรื่อง จอฝั่งลูกค้าเนี่ยแสดง มาแสดงที่หน้าจอหลักนะครับผมก็การแสดงผลเนี่ยนะมันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะดูเหมือนว่าตัวโปรแกรมเนี่ยค้างนะครับผมที่จริงไม่ได้ค้างนะครับ แต่ว่า เกิดจากปัญหาจอที่2เนี่ยมันเลือกมาอยู่ที่จอหลักนั่นเองนั่น นะครับผม สาเหตุเนี่ยก็หลักๆเลยก็คือ1เนี่ยทางร้านเนี่ย มีการเชื่อมต่อจอที่2ไว้ตอนแรกนะครับผมผ่านตัวโปรแกรมนะครับ พอ เชื่อมต่อปุ๊บเนี่ย display ที่เลือกเนี่ยมันจะไม่ใช่ display หลักก็คือเป็น display ที่2นั่นเองนะครับผมแต่ว่าพอเข้า โปรแกรมใหม่เนี่ยก็คือจอที่2เนี่ยไม่ได้เสียบไว้นะครับผม ก็ทำให้ตัวโปรแกรมเนี่ย ตรวจสอบจอที่2ไม่เจอนะครับผมมันเลยไปเลือกเป็นจอที่1แทนก็คือจอหลักแทนนะครับ เวลาเข้าหน้าขายปุ๊บเนี่ยมันก็จะแสดงจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมทำให้กดปุ่มอะไรไม่ได้เลยนะครับ วิธีการแก้เนี่ยเราก็ กดปุ่มนะครับผม ที่ตัวคีย์บอร์ดของเรานะครับผมกลุ่ม Alternate นะครับผมแล้วก็ F4 นะครับ มันก็จะทำการปิดจอที่2ไปนะครับ พอเราปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าสู่โปรแกรมปกติของเราแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปที่เมนูตั้งค่านะครับผมเลือกคำว่าหน้าจอลูกค้านะครับ แล้วก็ทำการปิดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เวลาเราเข้ามาที่หน้าขายอีกครั้งเนี่ย มันก็จะไม่เด้งไปที่ หน้าจอฝั่งลูกค้าแล้วนะครับ สมมติว่าเราต่อจอฝั่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับผมเราก็มา ตั้งค่านะครับผม จอฝั่งลูกค้าใหม่นะครับ เราก็เปิดนะครับเปิดใช้งานนะครับผม เลือกหน้าจอลูกค้าเนี่ยเราก็จะเลือกเป็น display อื่นที่ไม่ใช่ display 1นะครับ display 1หมายถึง จอหลักนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเลือก display อื่นกดบันทึกนะครับ แล้วก็กดไปที่สัญลักษณ์นี้นะครับผมด้านบนเลยนะครับ เพื่อให้จอที่2เนี่ยแสดงผลจอฝั่งลูกค้านั่นเองนะครับผม ก็วิธีการแก้ไขก็ประมาณนี้นะครับ หรือนะครับผมเรามั่นใจแล้วว่าจอที่2เนี่ยเราไม่ได้ต่อไว้ แต่ว่าเหมือนโปรแกรมยัง connect ไว้อยู่เนี่ยเราก็ เข้ามาที่โปรแกรมเนี่ย ให้เราอยู่หน้าแรกนะครับผมอยู่หน้าแรกไว้นะครับ ถ้าเกิดกดไปที่หน้าขายปุ๊บเนี่ยจอที่2มันก็จะแสดงผลที่จอหลักเลยนะครับ มันก็จะ ยุ่งยากไปหน่อยนะครับเราก็กดไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็หน้าจอลูกค้าแล้วก็ปิดก่อนนะครับ ผมปิดใช้งานจอลูกค้าก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไปที่หน้าขายนั่นเองนะครับ มันก็จะ ตัวระบบเนี่ยมันก็จะไม่แสดงผลจอลูกค้าที่หน้าหลักของเรานั่นเองนะครับ ก็ปิดก่อนที่จะเข้ามาหน้าขายก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราลืมนะครับ เราก็ใช้วิธีแรกที่ผมแนะนำไปก็ได้นะครับ ก็จบการสาธิตวิธีการแก้ไขเมื่อหน้าจอที่2เนี่ยแสดงที่จอหลักแต่เพียงเท่านี้นะครับผมครับผมสวัสดีครับ